เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่วง จำและนำกลับไปใช้นะครับก็เราก็อยู่กับไม้ขีดอีกแล้ว น้องๆถ้าน้องๆถามว่าพี่เฟรมบ้านมึงไม้ขีดรวยเหรอ สุดๆครับคือบ้านกูเยอะมากก็อยากจะทำให้หมด แล้วก็จะทำคบเพลิงไม้ขีดนะครับโดยใช้กล่องแล้วก็ไม้ขีดแล้วก็กรรไกรแล้วก็เทียน เรามีคนทำอยู่ ตัดเอาไม้ขีด เนี่ยตัดให้มันเท่าขนาดไม้ขีดพอดีนี่ ตัด นี่ <laughs> แล้วก็เอาไม้ขีดใส่ เข้าไปให้เต็มกล่องนะครับ การเล่นนี้ก็อันตรายหน่อยนึงครับ ใครที่ยังเด็กอยู่ก็ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ <laughs> แต่พี่โตแล้วไงพี่ไม่ต้องมี ใส่ไม่ใช่ใส่งั้นไม่ใช่ใส่งั้นใส่เอาใส่เลยเนี่ย นี่ใส่ให้มันแน่นเลยนะครับใส่ให้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้ ใครตะโกนวะไอ้เหี้ย แล้วก็มีคนกวนหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่ใส่ให้มัน แน่นไปเลยนะครับแบบไม่ให้มัน ไม่ให้มันหล่นอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ยทำไมอันกล่องนี้มันใส่เยอะจังวะ <laughs> เฮ้ยหักได้เลย อ่ะงั้นก็ขอตัดคลิปไปตรงใส่เสร็จก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวหยดเทียนใส่เฮ้ย หยดเทียนใส่ หยดให้ทั่วนะครับหยดให้หมดแบบให้มัน <laughs> เทียนกูดับ <laughs> เอ้ยเทียนทำไมทำอย่างนี้ ไฟมันค่อยอย่างว่าเทียนเนี่ย หยดเทียนให้ทั่วเลยนะครับ มันจะได้ลุกนานๆไม้ขีดของเรา เอ้ยตอนไหนเต็มวะเนี่ยเอ้ย แต่มันยากจริง เดี๋ยว ไม่ต้องใกล้เกินเดี๋ยวมันติด เดี๋ยว <laughs> เกือบแล้วมึงเฮ้ยทำไมวะไปสองอันแล้วเว้ย เดี๋ยวอย่าลงไป เอาไม้ขีดของผมไปสองอันแล้วนะครับ พี่มึงทำอะไรให้กูดูเดี๋ยวน้องคงบอกอย่างนี้
ต้มเทียนมาราดเอาไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
เอ้ย เพิ่งคิดได้ช่างเหอะยังไงเราก็หยดละ นี่ พอชั่วแล้วใช่ปะ เราก็เก็บไว้แหละ พอจะใช้ก็ ดูนะ มันจะโคตรนานเลยคือ มันจะติดนานมาก เนี่ยดูดิ โอ้ยร้อน ควันนี่ดำเลย แน่ มันจะเป็นคบเพลิงได้นานเลยคือ เทียนมันจะทำให้การติดไฟมันนานขึ้นนะครับ อ่ะ เอาละครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย